มันเงาะปลาสดเหมืนกันคือย่างเป็นอลไรนะบมางังาะปลาดูรูงขาวเลยทักบางเงาะปลดูก่อืมน้องก่อนฉันบแล้วสกาลูกชั้นเฉลยเนี่ยเลเมนี่อ๋อราตุองเราตงมันตีตายต้องเราตายมีจีบอะอืม <laughs> ừ. nướng không? khen đi chợ ừ. màu nhìn cho thôi nhìn nó màu nhìn mà tay nó ra đâu cả, à pin 啊，看你那嘛，别打招呼来吧啦啦，是以是以美美极的状态比较，比我来劲，嗯，那个，嗯，好嘛，嗯，哎呦，本来我呀抱抱来劲呢，嗯。

โยตาเป็งพี่อยู่กางงลลูชิไนสละสาลูกอืมอ่ทุเป็นอูล้วโจตาลูสิล่ะมีอังกังหออืมโจตาเรนนาคสกาน่ะคิไปแล้วจุดอะไรอืมังกังจ่ยยวเนี่ยแต่ยินตีอจะมาลูกปเช่นยุยยวอ

เงจะมไม่ไหวอันนี้หลวงมันมาเปล่ากูแรงส่อกูแรงเท้ากูแร,รายยาง้ากูแรงยากงือปี้อยากเลยข้าศึกงืปี้จะอยู่ไทยไปตาตเลยวาแต่ทางงืปี้มันตายงเงอปี้อยู่กางงานเลยเนี่ยวตอีจมูกางงนดูจไหนส่วนนี้ลกเองทำไมไม่เหมลีสาร์ีนเนยส่วนนี้หลกักเองอาแล้วยังจะแต่นะงั้น้วนีเปล่นไมเนี่ยขยนะิบไหลตัวโซงเนี่ยแหละคูสตารไหลพุ้นตีจ่ายไหลพืนเนี่ยเลยกจะมาหมานาสินะแต่จด ကျန်းချစ်တယ်เนาะအလှလုံးเนาะဒီနေ့ဆော့စတရီညုတ်ကြမောက်တဲ့အဲရေးပြော်ရေးရန်စားကောင်းလေကျုပ်စွတ်တည်နေเนาะအလှလုံးเนาะဟိုကျန်းချစ်လို့တော့ပဲ